สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้ ผมก็จะมาเล่น Minecraft ใน Let's Play ของเรานะฮะ Yeah ผมก็ได้สร้างบ้านไปแล้ว part นี้ก็เป็น part ที่สองนะฮะ ที่จริงมันต้องเป็น part ที่สามนะฮะ แต่ผมลืมอัดคลิปนะฮะ ก็ต้องขออภัยกันณจุดๆนี้นะฮะ อ่า ผมก็ได้ เออสุนัขมาเลี้ยง อ่า พูด เออ กิน กินอาหารก่อนฮะ Yeah เดี๋ยว เนื้อหมู อ้าว เนื้อหมูหาย อ๋อ นี่ แหม นึกว่าหาย โอ้ ไม่น่ากินเลย ติดพิษอยู่ อืม เดี๋ยวพาผมไปดู ไม่ใช่ เดี๋ยวพาไปดูสุนัขนะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นก็ I feel you side your finger. เฮ้ย ทำนา ก่อน นะจ๊ะ มีทรายไหมเนี่ย โอ้โห ตายแล้วนะ ไม่มี โอ้ย ไม่มีทรายซะด้วยนะ จ๊ะ มันน่าจะขึ้นได้ไหม อ่ะ ผมก็ Let's Play ของเราก็จะมีมอดนะฮะ อืม มีมอด ผมลงมอดไว้ คือตัดต้นไม้รวดเดียวนะฮะ ก็เป็นอะไรที่ดีดี อ่า เจ้าหมา เจ้าหมาอยู่ไหน อยู่ไหนเจ้าหมา เฮ้ย นี่นาย อยู่นิ่งๆดิ เฮ้ย กินกระดูกไปเยอะนะ เดี๋ยวก่อน หากระดูกก่อนครับ นู่นไง จุดมุ่งหมายของเรา โดนยิง เอื้อ หลบไม่ทัน อ้อ หลบไม่ทัน อ้อ หลบ อ้อ อี โอ้โห ไปถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้ย สะบักสะบอม จังหวะนี้ จะตายแล้ว จะตายแล้ว พอแล้ว ขออภัยณ จุดจุดนี้ ไม่ ไม่ โอ้ย เกือบตายครับท่านผู้ชม แม่ เกือบไม่รอด เพราะหมาตัวเดียวเลยนะ I see you stories me อ่า ก็ไปหาอาหารในบ้านเราก่อน เออ เราเผาเนื้อกระต่ายไว้นี่ ใช่เปล่า มาผมไปล่ากระต่ายมา ได้มาหนึ่งตัว ตบมือ ตบมือ เยี่ย ใจครับ โอ้ย เออ ก็จะไปปลูกข้าว มีอยู่สามเม็ดเองซีด ซีด ซีด ไม่โตให้มันรู้ไป ท็อตระดม วางไว้ที่ปลูกข้าว ถ้ามีเสียงอะไรเข้ามารบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ พอดีผมอัดอยู่ข้างล่าง อ่า โอ้โอ้ยเกือบเลย นี่ฮะหมา นี่น้องหมา ว่าไง ตัวขึ้น เยี่ยม ตามพี่มา พี่พาไปไฟกับสเกลตัน ไปไหม อ่า แล้วก็จะมาไฟกับหมูก่อน เพื่อหาอาหาร เอ้ย ระดมกลับมัน ตกลงว่าไม่ได้อะไรเลย โอเค ได้เลย เฮ้ยหมา แต่ไม่เอาฮะ เราจะ เออ ไอ้สเกล แน่จริง ยิงมา ถ้าโดนกูให้สิบบาทเลย โอ้ยโดนด้วย ไม่มีเงินให้ โอ้ยโดนนี่เหรอ จัดการมัน ไอ้หมา เฮ้ย โอ้ยจะตายแล้ว พอแล้ว พอแล้ว ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ พอแล้ว พอแล้ว โอ้ ต้องขออภัยนะฮะ แบบว่าสู้ไม่ไหวจริงๆ ก็ต้องทำแบบนี้ เป็นธรรมดา I see this for a second อ่า น้องหมา เข้าบ้านเร็ว ตามมา ดีมาก เชือก เอา อื้อหื บอกให้เข้าบ้านไง เออ มันเข้าจริงเนี่ย อ่ะ งั้นเฝ้าหน้าบ้าน เออ เฝ้าหน้าบ้านนะ ทำไปกี่นาทีอะ หกนาที เออ ทำอะไรดีวันนี้ เออ บริงกิงกงกิงกิงกิงกง เออ อยู่สามอัน ไปปลูกก่อน โอ้โลกิงดียิงดอ เฮ้ย ต้องเดินแบบ อ้อย ชิดนาย ชิดนายครับ ชิดนาย อ่า เก็บชูก้ากันก่อน ปงปง ลงไปเก็บในน้ำกันเลยทีเดียว เออ เออ ปลูกไว้ฮะ เพื่อเจริญพันธุ์ต่อไป อ่ะ ยัง ยังไม่หมด ผมว่าปลูกรอบๆเนี่ยแหละฮะ น่าจะดีนะ โอ้ย เสียงรถก็เยอะจังเลย เอ้ย โอ้ ผมไม่ต้องเห่าเด้ ไม่ต้องเห่านะ ใจเย็นๆนะ ต้องการกระดูก กระดูกเหรอ อ๋อ ลืมเปิดครับ โทษทีฮะ อืม หาตัดไม้ดีกว่า ไม่มีอะไรทำ ป่ะ หาตัดไม้ เป็นตัวอะไรอะ กระต่ายอะ ไก่ ไอ้ไก่ อ่ะ ก็หาตัดไม้กันก่อนครับ บุ่มนี่ฮะ มอดที่ผมใช้ ผมเลือกเป็นมอดนี้ เพราะมันดูดี ไม่ได้ดูดี เออ เป็น มีประโยชน์นะฮะ มีประโยชน์มาก เลยทีเดียว เชียวแหละ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย อย่างนี้ดิ โอ้แน่จริงมันตัวตัวดีวะ โอ้โห แบบว่ามันไม่ได้อะไรเลยนะ เฮ้ย เราจำนี่ได้ ที่นี่ ได้สิ อ่า โหย ตรงนี้ก็มีฮะ อยากเจอแตงโมอ่ะ แตงโม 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 อ่า เก็บก่อนฮะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ พุกิ <laughs> ไม่ใช่ เอ่อ ช่างมันเถอะ ได้กี่โลล่ะ เออ เอาเถอะ เออ ได้อะไรวะ ได้เนื้อได้อะไรวะ ไม่ได้อะไรเลย หมู ข้าแค้นแกมาก ขอล้างแค้นหน่อย ขอล้างมือหน่อย เร็ว ยังอีก ไปแอบไหนล่ะ อ๋อ อยู่นู่นเลย แม่ เล่นซะ เฮ้ย เจอหมา เอ้ย ได้หมู โอ้ ได้เนื้อฮะ ท่านผู้ชม อ่า ได้เนื้อครับ กลับบ้านกันเลย แค่ได้เนื้อก็กลับบ้านฮะ ไปเผา โอ้ย โอ้ย เอ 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 อ่า กลับบ้าน ฟักทองนี่ทำอะไรดีอะ ประดับหน้าบ้านก็ไม่เอา ไม่ชอบ อยากได้แตงโม คือแตงโม ผมได้ธนูมาสามดอกฮะ ทำธนูได้เลยนะเนี่ย ทำธนู โอ้ my god yes sir thank you เก็บไว้ ไว้ไฟกับสเกล ถ่านเหลือสิบแปดก้อนแบ่งคนละครึ่ง แบ่งคนละครึ่งสิ โอ้ย ไม่ใช่ อ่า เก้า รอครับ รอมันเผาเนื้อเสร็จก่อน เดี๋ยวเราจะไป สิบเอ็ดนาทีแล้ว Yes sir เร็ว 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 Yes sir ขอบใจ อ่า ไม่ใช่ เร็วสิ อ่า ผมจะเผาไม้เป็นถ่าน เผาไม้เป็นไม้ฮะ อ่า จะเอาไปสู้รบดีหรือเปล่าเนี่ยวันนี้ เออ ก็ ไม่น่าจะดีนะ Yes เราทำแบบนี้เพื่อ อะไร มาดูกัน ผมจะวาง เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เอาเด้ เออ ยังไงดีอะ ติดไว้ข้างๆก็ไม่ได้ นี่วางข้างบนแบบนี้นะ แล้วก็แต่งเติมบ้านนิดนึง หรือว่าหมามันอยู่ วางได้แต่ตรงพื้นเหรอ ได้จัดไป บ้านก็โอ้ย แขกเอามาฮะ อย่า อย่า โอ้โห อื้อหือ แขก โอ้ย เอ้ย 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 ตายแล้วยังด่าเราอีก ไม่ เกือบเดท ยังยังเรายังไม่กิน ไปหา เออ สเก็ป เสียงมาเลยครับ ถ้าตายของตกนะฮะ อุ้ยจะ โอ้ย เฮดช็อต โอ้ย เฮดช็อต หลบครับ หลบ ทำไงดี เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย บุกเลยเหรอ บุกเลยเหรอ โอ้ย เกือบ มา ที่เหลือก็ซอมบี้ฮะ เฮ้ย ตีข้าได้ยังไงเนี่ย เอ็น พี ซี อ่ะ กลับบ้านกัน จะเอาไปได้ เอาเข้าบ้านดี Yes sir อ่ะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์ แชร์กันด้วยนะฮะ ไงคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวีดัส